สวัสดีครับแหมหลังจากที่เราเข้าไปในห้องแล้ว มาเล่นสระน้ำกัน เฮียจื้อกำลังมันมาก60 เซนเฮียจื้อว่าไงครับเฮียจื้อว่าไงว้า เป็นไงบ้างครับ โอ้ ตรงนี้เป็นไงใช้ได้ไหมลูก โอ้ ไอ้ตูดตูดตูด มีน้องบัดดี้มาด้วยแล้วก็ลุงรอยพี่เจนนี่ฮะ น้องมาไหนแล้ว อันนั้นอยู่ฝั่งนู้น เย้ น้องจะอยู่ฝั่งนี้ โอ้น้ำหนาวไหมครับ น้ำหนาวไหมครับ ไม่เห็นพูดเลย โอ้น้ำที่นี่กว้างขวางมากเด็กๆน่าชอบ น้ำตรงนี้ก็ไม่เย็นเท่าไหร่กำลังดีเด็กๆชอบมาก มีน้ำพุดๆที่ขาด้วยโอ้โหจักรจีจักรจีเฮ้ย น่าเกลียดน่าเกลียดเซ็นเซอร์ก่อนโอ้โหให้มาได้
โอ้ ไปครับไปครับ นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมาดีมา
ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อยตาหวานหน่อย
ไปไหน
ตามือโชว์หน่อย
อ้าวไปไหน เฮียจื้อให้เรียกไปถ่ายครับโอ้วันนี้ครับวันนี้ครับ โอ้เป็นสายฝนเลยครับ เฮียจื้อมันมากชอบมากโอ้โห น่าจะเล่นไม่เลิกง่ายๆมาดูน้องต่อมาดูน้องต่อ มาดูน้องมัดดี้กับน้องจุ้ย
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน
มาหาพ่อลูกมาหาพ่อ
มาเดินมา
จะไปเล่นกับพี่จุ้ย
อาจจะไม่ได้กับพี่
ระวังระวังเดี๋ยว
โอเคโอเคเดี๋ยวขอไปดูเด็กๆก่อนเดี๋ยวเด็กๆจะจมน้ำกันบ๊ายบาย เย่ๆ